สวัสดีค่ะ หมอไอซ์จากช่อง TikTok ดรไอซ์ Beauty ค่ะ วันนี้ไอซ์อยู่ที่ Take Care Salon of Beauty สาขา Sukhumvit สามสิบห้า ที่นี่นะคะ เขามีบริการทั้งเรื่องผม เรื่องคิ้วขนตา แล้วก็การทำเล็บเนี่ยก็คือครบเลย ตัวทรีทเมนต์ที่จะมาทำคือเกี่ยวกับเรื่องผมค่ะ ไอซ์เนี่ยมีปัญหาเรื่องผมหลุดร่วงเยอะนะคะ แล้วก็ผมไม่ค่อยแข็งแรง เพราะว่ามีการทำเคมีทำสี แล้วก็มีการดัดผม วันนี้ก็เลยจะมาแก้ปัญหาตัวนี้นะคะ ทรีทเมนต์ที่เลือกเป็นตัว Scalp Treatment นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เครื่องเลยนะคะ ซึ่งเครื่องเนี่ยจะเป็นพลังงานแสง แล้วก็ตัว Radio Frequency เป็นการทำความสะอาดหนังศีรษะอย่างหมดจด ลดการสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็ความมันส่วนเกินบนหนังศีรษะ บวกกับนะคะตัวโซดาสปากับตัว clay mask จะเป็นการดีท็อกหนังศีรษะจากฝุ่นแล้วก็มลภาวะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่ตัวเซรั่มบำรุงผม ผลลัพธ์ที่ได้จากคอร์สนี้นะคะ ก็คือจะได้ผมที่ดกดำเงางามนะคะ แล้วก็ลดการหลุดร่วงไปค่ะ ใครนะคะที่อยากจะแก้ปัญหาเรื่องผม ที่นี่เขามีโค้ชของตัว Kerastase ด้วยนะคะ ปรึกษาปัญหาเรื่องผมโดยเฉพาะเลย อย่าลืมนะคะ Take Care Salon of Beauty สาขา Sukhumvit สามสิบห้า มีที่จอดรถอยู่หลังร้านเรียบร้อยเลยค่ะ